คำสัญญาคำสาบานเมื่อเปรียบเทียบกับบุญคุณ คุณคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยให้ราคากับสิ่งไหนมากกว่ากันครับ ในยุคสามก๊กการตัดสินใจในทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำตามคำสัญญาสาบาน หรือว่าจะเลือกที่จะตอบแทนบุญคุณทุกอย่างครับคุณผู้ชมครับล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ หรือที่เราเรียกกันว่าปฏิกิริยาลูกโซ่แบบ chain reaction โดยทั้งสิ้นเลยทีเดียวละครับและแล้วในครั้งนี้ครับที่เราจะมาคุยกัน จะทำให้เราเห็นเลยว่าการตัดสินใจนั้นความรู้หรือว่าประสบการณ์ สัญชาตญาณนักบริหารนักวางกลยุทธ์อันไหนจะมีความสำคัญยิ่งกว่ากัน ในสภาวะวิกฤตในสภาวะปกติ สิ่งไหนเราควรให้ราคาให้น้ำหนักมากกว่ากัน และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับในคลิปนี้เราจะเห็นได้อย่างประจักษ์ชัดเลยแหละครับว่า ความรู้นั้นมีความสำคัญก็จริง แต่มักจะมีความสำคัญในยามปกติ แต่เมื่อเกิดสภาวะวิกฤตเกิดขึ้น ประสบการณ์และสัญชาตญาณนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในยามหน้าสิ่วหน้าขวานครับ เล่าปี่แล้วครับคนดีในสายตาของใครหลายคนนะครับในยุคสามก๊กเนี่ยนะครับภาพลักษณ์ของเขาเป็นเอกจริงๆครับเลขเป็นโทเลยก็ว่าได้เลยทีเดียวแล้วฮะเล่าปี่นั้นหักหลังโจโฉและได้บอกว่าเนื่องด้วยต้องการแล้วครับที่จะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นให้กลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วครับจึงได้ทำการสอยแล้วครับทหารของโจโฉแล้วครับไปเป็นของตน แล้วก็ใช้อุบายแหมทริคสักเล็กน้อยนะครับเข้าทำการยึดเมืองชีจิ๋วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับชีจิ๋วนั่นถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเมืองหนึ่งเป็นเมืองที่เป็นยุทธภูมิอีกเช่นเดียวกันละครับอยู่ทางด้านทิศตะวันออกละครับของพระนครฮูโตเมืองหลวงในสมัยนั้นที่โจโฉได้ช่วงใช้ละครับจักรพรรดิฮั่นเทียนเต้เป็นหุ่นเชิดนะครับอยู่ที่พระนครฮูโตนั่นนะครับโจโฉในฐานะที่เป็นสมุหนายก แล้วก็เป็นมหาอุปราชด้วยเนี่ยนะครับมีความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก จึงได้กรีธาทัพใหญ่นะครับออกจากพระนครฮูโต บุกไปยังเมืองชีจิ๋วละครับและแน่นอนละครับว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ โจโฉนั้นมีกำลังทหารที่เกรียงไกรมีความฮึกเหิม มีที่ปรึกษา มีขุนพลนายทหารเอกที่เก่งหลายคนทำการบดขยี้แล้วครับแล้วก็สามารถที่จะกลืนเขมือบนะครับเมืองชีจิ๋วของเล่าปี่ได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวละครับจากเสียวพ่ายที่แตกพังและชีจิ๋วที่ต้องย่อยยับเล่าปี่และเตียวหุยนั้นต้องแตกกระจายนะครับกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเตียวหุยนั้นจะต้องไปอาศัยอยู่แล้วครับกลายเป็นโจรนะครับดูบริเวณเขาบองเอียงนะครับก็หาเช้ากินค่ำไปเรื่อยทีเดียวแล้วครับแหมในขณะที่เล่าปี่นั้นก็โซซัดโซเซแล้วครับทหารที่พิทักษ์รักษาตัวเองนั้นแทบจะไม่เหลือหลอเหลือแค่ตัวของเล่าปี่นั้นที่จะต้องหนีนะครับทิ้งเมียทิ้งน้องไปจนกระทั่งถึงเมืองกีจิ๋วแล้วครับไปขออาศัยอยู่กับอ้วนเสี้ยวเจ้าเมืองกีจิ๋วผู้ยิ่งใหญ่ในแคว้นแถบนั้นละครับมาบัดนี้แล้วครับเมืองที่สำคัญอีกหนึ่งเมืองแล้วครับชื่อว่าเมืองแห่ฝือนะครับในเมืองนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็น safe house นะครับที่กวนอูนั้นต้องปกปักรักษาแล้วก็ดูแลพี่สะใภ้ของตัวเองซึ่งเป็นภรรยาของเล่าปี่นะครับทั้งกำฮูหยินแล้วก็บีฮูหยินก็อยู่ในเมืองนั้นเนี่ยนะครับแต่แน่นอนละครับว่าแห่ฝือนั้นไม่สามารถที่จะต้านทานนะครับกำลังของฝ่ายโจโฉได้ ดังนั้นกวนอูก็พยายามเฝ้าแล้วครับที่จะป้องกันให้ได้นานที่สุดละครับโจโฉนั้นมีจิตใจแล้วครับที่ชื่นชอบชื่นชม แล้วก็ถูกอกถูกใจกวนอูมาโดยตลอดเลยทีเดียวแล้วครับตราบตั้งแต่ในสมัยของการต่อสู้ของทัพ18หัวเมืองแล้วครับที่โจโฉนั้นเห็นความสามารถของกวนอูที่สามารถที่จะจัดการให้ฮัวหยงนะครับทหารเอกของต่างโต๊ะนั้นจะต้องลาโลกไปและนี่แหละครับคือสิ่งที่โจโฉต้องการก็คือความภักดีแล้วก็ต้องการกวนอูนั้นมาอยู่กับฝ่ายตนละครับเตียวเลี้ยวนั้นไปทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งกวนอูนั้นมาอยู่กับฝ่ายของโจโฉแต่หัวใจของกวนอูนั้นไม่ได้อยู่กับโจโฉแม้ว่ากายาจะอยู่กับโจโฉนั่นเองละครับโจโฉเฝ้าทนุถนอมนะครับพยายามที่จะมอบทั้งบ้านมอบทั้งแก้วแหวนเงินทองมอบทั้งตำแหน่งจัดม้าเซ็กเทาให้ซึ่งถือว่าถ้าเป็นปัจจุบันก็คงจะเป็นซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์อะไรประมาณนั้นแหละครับแต่กวนอูนั้นดีใจก็จริงแหละครับแต่ว่าไม่ได้ดีใจเพราะว่าได้ม้าเซ็กเทาม้ากระต่ายแดงม้าในตำนานแห่งยุคสามก๊กเลยทีเดียวละครับแต่ว่ากวนอูนั้นรู้สึกดีใจยิ่งนักละครับที่ม้าเซ็กเทานี้จะสามารถพากวนอูไปหาเล่าปี่ได้ภายในไม่ถึง1วันเมื่อกวนอูนั้นได้ทราบข่าวเล่าปี่แล้วสิ่งนี้ครับกวนอูก็ได้บอกกับโจโฉไปอย่างชัดเจนเลยละครับว่าเขาต้องการม้าเซ็กเทาเพื่อรีบขี่ไปหาพี่เล่าปี่เมื่อได้ทราบข่าวโดยทันทีนั่นทำให้หัวใจของโจโฉนั้นแทบจะต้องแตกสลายเลยทีเดียวละครับถึงความรักที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยละครับแหมแทบจะรักไม่ได้ละครับโจโฉต้องบอกกับตัวเองไว้เลยทีเดียวละครับอย่างไรก็ตามละครับโจโฉก็มาตัดพ้อละครับกับซุนฮกแล้วก็เตียวเลี้ยวละครับว่าสงสัยการได้กวนอูมานี้คงจะไร้ประโยชน์ซะนี่กระไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วกวนอูนั้นก็ต้องไปอยู่กับเล่าปี่เตียวเลี้ยวบอกว่านายท่านอย่าเพิ่งสิ้นหวังกับสิ่งนี้เดี๋ยวเตียวเลี้ยวจะลองไปดูลาดเลาไปลองพูดคุยกับกวนอูดูว่าอะไรคือสิ่งที่ติดขัดอยู่ในใจของกวนอูและจะมีหนทางใดบ้างที่จะทำให้กวนอูนั้นจะต้องจากเล่าปี่มาแล้วก็มาอยู่กับท่านโจโฉทั้งกายและหัวใจเลยทีเดียวแล้วครับแม่และเมื่อเตียวเลี้ยวครับได้ทำการพูดคุยกับกวนอูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเตียวเลี้ยวก็ได้ทราบว่าไม่ว่าจะมีสถานการณ์เหตุการณ์ในเบื้องหน้าจะเป็นเช่นไรกวนอูนั้นจะไม่ยอมทอดทิ้งพี่ชายร่วมสาบานของตัวเองที่ชื่อว่าเล่าปี่อย่างแน่แท้อย่างไรก็ตามข้อมูลที่สำคัญที่กวนอูนั้นได้พูดกับเตียวเลี้ยวก็คือก่อนที่กวนอูจะจากโจโฉไปหาเล่าปี่นั้นยังไงก็แล้วแต่กวนอูจะต้องตอบแทนบุญคุณที่โจโฉนั้นให้อภัยตัวเองแล้วก็ไม่ฆ่าตัวเองอย่างแน่แท้สิ่งนี้ครับเมื่อเตียวเลี้ยวได้ทราบข้อมูลแล้วก็รีบนะครับมาแจ้งให้โจโฉได้ทราบโดยด่วนแล้วครับว่าอย่างน้อยที่สุดก่อนที่กวนอูจะจากไปกวนอูจะต้องตอบแทนบุญคุณท่านโจโฉเป็นแน่แท้และในการสนทนาในครั้งนั้นเนี่ยนะครับซุนฮกก็อยู่ในวงสนทนาครั้งนั้นด้วยทำให้ซุนฮกนั้นเกิดอาการ aha moment แล้วครับแหมแล้วก็บอกไปยังโจโฉแล้วครับว่าท่านโจโฉไม่ต้องกังวลมีความสบายใจเถิดณตอนนี้ยังพอมีโอกาสที่กวนอูจะอยู่กับท่านโจโฉทั้งกายและหัวใจโจโฉจึงได้ถามไปยังซุนฮกแล้วครับว่าท่านซุนฮกมีแผนมีอุบายอะไรก็รีบเล่ามาเลยอย่ารอช้าซุนฮกบอกไปยังโจโฉแล้วครับว่าก็ในเมื่อกวนอูบอกว่าถ้าจะจากท่านโจโฉไปก็ต้องตอบแทนบุญคุณเสียก่อนดังนั้นเราก็อย่าพึ่งให้กวนอูได้ตอบแทนบุญคุณท่านโจโฉซุนฮกคงจะคิดไปละครับว่าอย่างไรก็ตามรอให้เล่าปี่ต้องตายไปเสียก่อนกวนอูก็คงจะไม่จากไปไหนและพอถึงตอนนั้นค่อยใช้กวนอูทำงานสำคัญก็คงจะไม่สายเลยทีเดียวโจโฉได้ยินเช่นนั้นครับก็รู้สึกสบายใจแล้วก็เบาใจไปได้มากเลยทีเดียวละครับมาจะกล่าวถึงฝ่ายของเล่าปี่กันบ้างละครับผู้ชมครับเล่าปี่นั้นพอไปอาศัยอยู่กับอ้วนเสี้ยวที่เมืองกีจิ๋วไปที่เรียบร้อยแล้วก็ออกอาการนะครับเหงาหงอยเศร้าส้อยซึมกระเทอแล้วครับแหม อ้วนเสี้ยวนั้นถึงขนาดถามไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าน้องชายน้องเป็นอะไรเนี่ยทำไมดูเศร้าดูซึม ดูเซ็งเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวเล่าปี่บอกว่าพี่ชายจะไม่เซ็งได้อย่างไรเบื้องบนก็ปกป้องไม่ได้เบื้องล่างก็คุ้มครองไม่ได้มันช่างน่าอับอายเศร้าใจยิ่งนักคุณผู้ชมครับคำว่าเบื้องบนก็ปกป้องไม่ได้ในความหมายของเล่าปี่ก็คือเล่าปี่นั้นไม่สามารถที่จะปกป้องจักรพรรดิเฮียนเต้จากโจโฉได้ส่วนเบื้องล่างก็คุ้มครองไม่ได้นั่นหมายความว่าเล่าปี่นั้นไม่สามารถคุ้มครองน้องๆแล้วก็ครอบครัวของเล่าปี่ได้นั่นทำให้เล่าปี่นั้นมีความเสียอกเสียใจยิ่งนักละครับพออ้วนเสี้ยวนะครับได้ยินสิ่งที่เล่าปี่ได้พูดเช่นนี้อ้วนเสี้ยวเองก็ไม่สบายใจยิ่งนักละครับเพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เล่าปี่นั้นจะต้องบ้านแตกสาแหรกขาดทำให้ต้องพลัดพรากจากคนที่รักไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าน้องของตัวเองแถมยังเสียเมืองชีจิ๋วแห่ฝือและก็เสียผ้าอีกด้วยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่ตัวของอ้วนเสี้ยวเองไม่ยอมสั่งการให้ทำการเคลื่อนพลเข้าบุกยึดพระนครฮูโตเพื่อให้โจโฉนั้นเกิดความหวาดระแวงและก็ถอยทัพกลับมาดังนั้นย่างเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิอากาศเริ่มที่จะอบอุ่นเสบียงกลางก็พรั่งพร้อมอ้วนเสี้ยวจึงได้บอกไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าน้องชายไม่ต้องกังวลข้าคิดว่าได้เวลาแล้วล่ะที่จะทำการบุกเข้าตีแล้วก็เข้าปราบเจ้าโจโฉให้สิ้นซากเพื่อเทิดทูนราชวงศ์ฮั่นอย่างเต็มที่ต่อไปอ้วนเสี้ยวไม่รอช้าเรียกทำการประชุมนะฮะเรียกที่ปรึกษาและขุนพลทั้งหลายมาพูดคุยหารือเพื่อเตรียมทำการเคลื่อนพลบุกเข้ายึดพระนครฮูโตช่วยจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้และเมื่อการประชุมเริ่มขึ้นแล้วครับแหมก็พรั่งพร้อมแล้วครับไม่ว่าจะเป็นขุนนางฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊บรรดาที่ปรึกษาขุนพลต่างๆรวมถึงเล่าปี่นั้นก็ยังอยู่ในที่ประชุมกับอ้วนเสี้ยวอีกด้วยล่ะครับอ้วนเสี้ยวครับได้ประกาศในที่ประชุมว่าอ้วนเสี้ยวจะทำการเคลื่อนพลขนาดใหญ่เข้าไปบุกยึดพระนครฮูโตให้ราบคาบเพื่อเทิดทูนจักรพรรดิเฮียนเต้อย่างเต็มที่ท่ามกลางที่ประชุมนั้นครับแหมก็ต้องบอกว่าจริงๆบรรดาที่ปรึกษานั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วครับมีความสุขกันอยู่ในแคว้นกีจิ๋วที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีเมืองบริวารจำนวนมากไม่มีใครอยากทำสงครามหรอกครับเศรษฐกิจกำลังดีปากท้องกำลังอิ่มแปร่เลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามละครับก็มีที่ปรึกษาคนหนึ่งนะครับของอ้วนเสี้ยวครับที่ชื่อว่าเตียนห้องเตียนห้องเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่มีความจงรักภักดีต่ออ้วนเสี้ยวมีความสามารถแล้วก็เหมือนจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมากับอ้วนเสี้ยวมากที่สุดเนี่ยนะครับเตียนห้องนะครับทำการประเมินสถานการณ์ครับแล้วก็บอกไปยังอ้วนเสี้ยวแล้วครับว่าท่านอ้วนเสี้ยวในจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะทำการบุกไม่เหมือนคราวที่แล้วละครับที่ซุนเขียนมาพูดคุยนะครับเตียนห้องบอกว่าคราวที่แล้วนั้นโจโฉกรีธาทัพออกนอกพระนครฮูโตไปยังเมืองชีจิ๋วแต่ในคราวนี้โจโฉนั้นสามารถที่จะยึดนะฮะเมืองชีจิ๋วมาได้ขวัญกำลังใจทหารเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวแล้วครับและที่พระนครฮูโตนั้นโจโฉก็อยู่ที่นั่นกำลังทหารนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็มีขวัญกำลังใจมีเสบียงกลางที่พรั่งพร้อมไม่ใช่จังหวะที่ท่านอ้วนเสี้ยวนั้นจะบุกเข้าไปตีโจโฉแบบตรงๆเช่นนี้โอกาสที่จะชนะแน่นอนว่ามีแต่ความสูญเสียนั้นอาจจะรุนแรงไม่แพ้กันอ้วนเสี้ยวได้ยินคำทัดทานแล้วครับจากเตียนห้องที่ปรึกษาคนเก่งของอ้วนเสี้ยวก็เกิดอาการชะงักงันนะครับไป สักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวนั้นพยายามตั้งสติครับว่าจะทำอย่างไรดีอ้วนเสี้ยวก็เลยหันนะครับไปถามยังเล่าปี่แล้วครับว่าน้องชายคนเก่งของข้าน้องชายคิดว่าเราควรทำเช่นไรดีเล่าปี่ใช้บุคลิกภาพที่แหมสุขุมคัมภีรภาพแล้วครับแล้วก็หันไปพูดแล้วครับกับอ้วนเสี้ยวว่าพี่อ้วนเสี้ยวโจโฉนั้นเป็นโจรราชบัลลังก์เป็นทรราชและถ้าพี่อ้วนเสี้ยวไม่ยกไปปราบโจโฉจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นได้อย่างไรโอ้โหว่าพูดอย่างนี้เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับอ้วนเสี้ยวบอกว่าอุบะมันต้องอย่างงี้ตบเข่าฉาดเลยทีเดียวแล้วครับแม่เตียนห้องแล้วครับพอได้ยินว่าอ้วนเสี้ยวนั้นแหมคล้อยตามแล้วครับในสิ่งที่เล่าปี่นั้นได้พูดกับอ้วนเสี้ยวแล้วครับอ้วนเสี้ยวครับแหมไม่พอใจเลยทีเดียวแล้วครับที่เตียนห้องมาทัดทานเช่นนั้นบอกว่าเอ้ยขุนนางฝ่ายบุญจะไปรู้เรื่องอะไรนะฝ่ายทหารเขาจะคุยกันอ้วนเสี้ยวครับจึงได้ทำการเรียกนะครับให้ทหารภายนอกนะครับมาทำการลากตัวนะครับเตียนห้องออกไปประหารชีวิตเลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับเล่าปี่อยู่ตรงนั้นเขาเป็นคนร้อมช้อมนะครับบอกว่าท่านอ้วนเสี้ยวอย่าทำเช่นนี้เลยไม่ต้องรุนแรงถึงเพียงนั้นหรอกอ้วนเสี้ยวบอกว่าเห็นแก่น้องชายเอาเจ้าเตียนห้องนี้ไปลากไปขังคุกเอาไว้ก่อนโอ้ยเตียนห้องแล้วครับแหมอยู่ในคุกเลยทีเดียวแล้วครับแหมหลังจากนั้นครับไม่รอช้าครับอ้วนเสี้ยวครับเจ้าแคว้นกีจิ๋วผู้ยิ่งใหญ่แหมทำการสั่งการแล้วครับมาเรียกงันเหลียงทหารเอกของข้ามาเป็นขุนพลแม่ทัพหน้าแล้วอ้วนเสี้ยวจะยกทัพใหญ่ตามไปทัพของงันเหลียงขุนพลเอกของอ้วนเสี้ยวและทัพของอ้วนเสี้ยวนั้นเดินทางนะครับไปจนกระทั่งถึงเมืองลิหยงใกล้ๆกับเมืองแปะแบ๊เล่าเอียนแล้วครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองในแถบนั้นแล้วก็เป็นลูกน้องแล้วครับหัวแก้วหัวแหวนอีกคนนึงแล้วครับของโจโฉได้ทราบข่าวเช่นนั้นว่าอ้วนเสี้ยวแล้วก็งันเหลียงนะครับกรีธาทัพมาจนกระทั่งถึงดินแดนบริเวณลิหยงใกล้ๆเมืองแปะแบ๊เป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าเอียนแล้วครับไม่รอช้าแล้วครับกระโดดกระโจนแล้วครับขึ้นม้าแล้วครับแล้วก็ควบม้าช้าแล้วครับแหมไปยังพระนครฮูโตในบัดดลในทันทีเลยทีเดียวแล้วครับโจโฉได้ทราบข่าวจากเล่าเอียนแล้วครับว่างันเหลียงนะครับได้เดินทางนะครับมาพร้อมแล้วครับแหมตามมาติดๆแล้วครับกับอ้วนเสี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโจโฉไม่สบายใจแล้วครับสถานการณ์เข้าสู่ความอึมครึมแล้วครับหน้าสิวหน้าขวานเช่นนั้นโจโฉไม่ได้ตั้งใจแล้วครับว่าจะเป็นเช่นนั้นแหมก็ในทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีมันไม่ควรเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วครับผู้ชมครับโจโฉก็เลยเรียกทำการระดมนะฮะเรียกบรรดาที่ปรึกษาขุนพลขุนศึกทั้งหลายมาพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้ดีที่ปรึกษาทั้งหลายแล้วครับก็ทำการ scenario analysis แล้วครับการวิเคราะห์ภาพเหตุการณ์ทั้งหลายแล้วครับแล้วก็มาดูสิครับว่าจะทำอะไรได้บ้างพลันแล้วครับเขากำลังทำการปรึกษาหารือกันอยู่แล้วครับกวนอูแล้วครับแหมพรวดพราดเข้ามาในที่ประชุมแห่งนั้นแล้วครับแล้วก็บอกว่าข้ากวนอูขออนุญาตท่านโจโฉขออาสาเป็นแม่ทัพหน้ายกไปปราบเจ้างันเหลียงแล้วก็อ้วนเสี้ยวให้ราบคาบไปเลยโจโฉแล้วครับผู้ชมครับแหมทราบดีแล้วครับว่ากวนอูนั้นต้องการที่จะใช้จังหวะนี้ในการทดแทนบุญคุณโจโฉให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นกวนอูก็สบายตัวสบายใจสบายบรือแล้วครับแหมพร้อมที่จะจากโจโฉไปได้ทุกเมื่อเลยทีเดียวโจโฉนั้นทำการปฏิเสธแล้วครับแหมแต่คิดในใจก็วิธีปฏิเสธก็ต้องละมุนละม่อมแล้วครับค่อยๆพูดค่อยจากันโจโฉบอกว่าท่านกวนอูตอนนี้โจโฉเอาอยู่สบายมากไม่มีปัญหาเอาไว้ถ้ามีอะไรที่จะให้ท่านกวนอูช่วยนะเหลือบากกว่าแรงยังไงเดี๋ยวจะต้องขอให้ท่านกวนอูมาช่วยก็แล้วกันแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรสบายหรือกวนอูได้ยินเช่นนั้นแล้วครับก็ขออำลาท่านโจโฉแล้วครับกลับไปยังที่พักของตัวเองในทันทีครับโจโฉแล้วครับแหม สั่งทำการจัดกองทัพนะครับจำนวนทั้งหมด 15,000 หรือประมาณ 150,000 นายเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการเคลื่อนพลนะครับไปยังบริเวณตำบลนะครับที่เมืองแปะแบนะครับก็ไปจนกระทั่งถึงตรงนั้นเนี่ยนะฮะโจโฉนะครับสั่งทหารนะครับทำการพักทัพนะครับแล้วก็ขึ้นไปดูลาดเลานะครับอยู่บริเวณยอดเขาดินนะครับก็เห็นว่ากองทัพของงันเหลียงนะครับซึ่งเป็นกองทัพหน้านั้นมีความเกรียงไกรยิ่งนักแล้วครับแล้วก็งันเหลียงก็อยู่บนม้านะครับแล้วก็ใส่เกราะสีทองเลยทีเดียวแล้วครับคาดกระบี่นะฮะโจโฉนั้นตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีกับสถานการณ์ที่จะต้องมาเจอทัพหน้าของงันเหลียงขุนพลคนเก่งแล้วครับของอ้วนเสี้ยวเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามละครับคุณผู้ชมครับโจโฉนั้นยังไม่รู้ว่างันเหลียงนั้นมีความสามารถสักเพียงใดเคยได้ยินก็เพียงแต่กิตติศัพท์ที่เลื่องระบือไกลแล้วครับว่างันเหลียงและบุญทิวนั้นถือได้ว่าเป็นขุนพลคู่หูคู่ฮาแล้วครับขุนพลเอกแล้วครับของอ้วนเสี้ยวแล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากแต่ก็ไม่รู้จริงๆแล้วครับว่าเก่งสักเพียงใดโจโฉก็เลยหันไปพูดคุยนะครับกับลูกน้องนะครับที่เป็นขุนศึกต่างๆเนี่ยนะครับว่ามีใครบ้างที่เป็นทหารเอกของโจโฉที่พร้อมจะไปทำการแสดงฝีมือไปทำการปราบงันเหลียงนะฮะให้ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจก็ปรากฏว่าละครับหันไปหันมาแล้วครับแหมก็หันไปเจอซงเหียนแล้วครับซึ่งซงเหียนเนี่ยเคยเป็นทหารเอกของลิโป้มาก่อนแต่ก็ย้ายขั้วย้ายค่ายมาสวามิภักดิ์กับโจโฉจนกระทั่งลิโป้นั้นจะต้องลาโลกไปส่วนซงเหียนเนี่ยพอได้ยินคำสั่งนะครับจากโจโฉว่าให้ไปดวลแล้วครับแหมให้ไปปราบเจ้างันเหลียงให้เรียบร้อยซงเหียนก็รับทราบท่านสมุหนายกแล้วซงเหียนนั้นก็กระโจนขึ้นมาแล้วก็ช้าแล้วครับเข้าไปประมือแล้วครับกับโปปาโปปานะฮะกับงันเหลียงแล้วครับสู้กันได้ก็เข้าไปต่อสู้ถอยมาเข้าไปต่อสู้แล้วก็ถอยมาสู้กันได้เพียงแค่3เพลงเท่านั้นแหละครับแหมงันเหลียงเนี่ยก็ทำการจัดการแล้วครับให้ซงเหียนนั้นจะต้องลาโลกไปเลยทีเดียวแล้วครับงุยซกแล้วครับหมายเห็นสภาพเช่นนั้นแล้วครับงุยซกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนซีแล้วครับกับซงเหียนซงเหียนและงุยซกคู่หูคู่หา buddy กันเลยทีเดียวแล้วครับงุยซกเห็นเช่นนั้นไม่พอใจแล้วครับขออนุญาตนะครับท่านโจโฉขอไปแก้แค้นให้ซงเหียนเพื่อนรักซะหน่อยโจโฉตบหลังบอกไปไปลุยงุยซกกระโจนขึ้นมาแล้วครับเข้าไปก็ไปสู้แล้วครับกับงันเหลียงแล้วครับตะโกนด่างันเหลียงตลอดทางว่างันเหลียงทำงี้ได้อย่างไรปรากฏว่างันเหลียงครับแหมพอหันไปเจองุยซกแล้วครับไม่สนใจอะไรงุยซกเข้ามาประมือได้แค่เพลงเดียวก็ต้องตกหมาตายต๊อกนะครับตามโอ้โหซงเหียนไปอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวแล้วครับโอ้โห เสียงกลองรบมันก็กระหึ่มเฮกันใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับผู้ชมครับโจโฉนั้นใจไม่ค่อยดีแล้วครับหันมาหาทหารขุนพลของตัวเองนะฮะก้นกุฏิแล้วครับก็ถามว่ามีใครบ้างที่จะเข้าไปทำการประมือกับงันเหลียงไปจัดการให้สิ้นซากกับแหมเสียหมากไป2ตัวโจโฉก็กังวลใจแล้วครับว่าจะทำอย่างไรดีจิตใจก็เริ่มไม่สบายต้องการเอาคืนบ้างแล้วครับก็ปรากฏว่ามีซิหลงแล้วครับแหมทหารเอกอีกคนนึงนะครับก็ซิหลงเนี่ยเขาก็มีความสนิทสนมแล้วครับกับเตียวเลี้ยวแล้วก็กวนอูพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับซิหลงบอกกับโจโฉแล้วครับว่าขอเข้าไปประมือซะหน่อยซิหลงก็เลยเข้าไปดวลแล้วครับอาวุธแล้วครับกับงันเหลียงแล้วครับแหมพอเข้าไปก็โปปาโปปาสู้กันนะฮะประมาณ20เพลงเริ่มจะเสียท่าเสียทีแล้วครับงันเหลียงนั้นเหมือนจะได้เปรียบนะซิหลงพอสมควรครับซิหลงเห็นท่าไม่ดีก็เลยทำการถอยมาแล้วครับแล้วก็วิ่งกลับเข้ากองทหารแล้วครับของโจโฉแล้วครับโจโฉเห็นท่าไม่ดีแล้วครับก็ใช้สติสัมปชัญญะแล้วครับจังหวะนี้ไม่ดีแล้วสั่งทำการถอยทัพนะครับแล้วก็พักค่ายนะครับเพื่อหาแนวทางในการที่จะ ต่อสู้กับงันเหลียงต่อไปเลยเนี่ยนะครับงันเหลียงนั้นพอเห็นทัพของโจโฉถอยไปก็ไม่กล้าที่จะบุกเข้าไปไม่ใช่ไม่กล้าเพราะว่ากลัวโจโฉนะครับแต่ว่าเขากลัวว่าอ้วนเสี้ยวจะไม่พอใจที่เขาทำอะไรบุ่มบามโดยพละการโดยไม่สอบถามและฟังคำสั่งของอ้วนเสี้ยวนะครับนั่นทำให้งันเหลียงนะครับทำการถอยมาตั้งค่ายนะครับเพื่อรอฟังคำสั่งของอ้วนเสี้ยวแล้วก็ดูสถานการณ์ต่อไปอย่างไม่กระพริบตาเลยทีเดียวครับโจโฉนั้นวุ่นวายใจหัวใจว้าวุ่นเป็นอย่างมากแล้วครับเรียกบรรดาที่ปรึกษานะครับแล้วก็โอ้โหทหารหาญทั้งหลายมาคุยกันในกระโจมแล้วครับแล้วก็บอกว่าจะทำอย่างไรกันดีกับสถานการณ์เช่นนี้งันเหลียงนั้นโอ้โหมีความสามารถอย่างมากทำให้ทหารของฝ่ายงันเหลียงแล้วก็อ้วนเสี้ยวนั้นมีความฮึกเหิมเป็นอย่างยิ่งแล้วครับในขณะที่ทหารของฝ่ายโจโฉนั้นจิตใจเริ่มห่อเหี่ยวแล้วครับเพราะว่าขุนศึกนั้นต้องตายไปถึง2คนแล้วซิหลงขุนพลเอกอีกคนหนึ่งก็ดันมาพลาดท่าเสียทีไม่สามารถต่อสู้กับงันเหลียงได้ทหารเริ่มมีจิตใจแกว่งไปแกว่งมาเลยทีเดียวแล้วครับคุณผู้ชมครับพลันทันใดนั้นนะครับก็มีที่ปรึกษาของโจโฉคนหนึ่งนะครับก็รีบนะครับที่จะพูดคุยกับโจโฉไปว่ามีอยู่คนหนึ่งที่จะสามารถจัดการงันเหลียงได้อย่างแน่แท้คนที่พูดขึ้นมาเนี่ยชื่อว่าเทียหยกครับที่ปรึกษาอย่างเทียหยกได้เสนอโจโฉไปว่าบุคคลหนึ่งที่สามารถจัดการงันเหลียงได้ขอให้ท่านโจโฉเรียกมาใช้โดยด่วนนี่คือหมากไม้ตายหนึ่งของท่านโจโฉในขณะนี้โจโฉก็เลยหันไปถามแล้วครับกับเทียหยกแล้วครับว่าท่านเทียหยกท่านหมายถึงใครกันแน่เทียหยกนะเลยบอกกับโจโฉไปแล้วครับว่าคนคนนั้นก็คือกวนอูยังไงล่ะท่านโจโฉโจโฉพังงาบอกเฮ้ยกวนอูกวนอูจะได้หรือจะได้หรือโจโฉบอกไปยังเทียหยกว่าเขาไม่อยากที่จะช่วงใช้กวนอูในตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้ากวนอูจัดการงันเหลียงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกวนอูนั้นจะต้องจากโจโฉไปเพราะถือได้ว่าทำการตอบแทนบุญคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าโจโฉแล้วก็เทียหยกนั้นเห็นว่ากวนอูนั้นมี potential หรือว่ามีศักยภาพที่น่าที่จะเอาชนะงันเหลียงได้ละครับแต่ก็ไม่มั่นใจละครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้เต็มที่เลยทีเดียวละครับเพราะว่างันเหลียงนั้นก็มีฝีมือสุดยอดเลยทีเดียวละครับโจโฉเห็นว่าไม่อยากที่จะใช้กวนอูเนื่องจากกวนอูนั้นพอทำคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณโจโฉแล้วเทียหยกบอกมีได้มีได้นายท่านนายท่านอย่าลืมนะถ้ากวนอูสามารถที่จะเอาชนะงันเหลียงแล้วก็จัดการให้งันเหลียงต้องลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้วนเสี้ยวนั้นจะต้องโมโหอย่างแน่แท้แล้วเมื่ออ้วนเสี้ยวโมโหว่ากวนอูนี้ทำการฆ่างันเหลียงแล้วข่าวนี้ไปเข้าหูอ้วนเสี้ยวเมื่อไหร่นะเล่าปี่นั้นก็ต้องถูกอ้วนเสี้ยวนั้นจัดการชั่วเลยทีเดียวแล้วครับแม่แล้วเมื่อเล่าปี่ได้ลาโลกไปแล้วกวนอูจะกลับไปหาใครล่ะก็ต้องอยู่ในอ้อมใจท่านโจโฉอย่างแน่แท้โจโฉบอกตบเข่าจัดบอกเอ้ยนี่มันดีจริงๆไอ้คนไปตามกวนอูมาทหารก็รีบนะครับขี่ม้าไปตามกวนอูมาแล้วครับกวนอูก็ไปขออนุญาตพี่สะใภ้แล้วครับทั้งสองคนบอกว่าพี่สะใภ้กวนอูนั้นจะขออนุญาตนะไปจัดการตอบแทนโจโฉซะก่อนแล้วหลังจากนี้เราก็จะได้เตรียมตัวที่จะไปหาพี่เล่าปี่กันได้พี่สะใภ้ทั้งสองคนบอกว่าให้ระวังตัวด้วยแล้วก็อย่าลืมไป สืบข่าวมาด้วยว่าได้ยินข่าวท่านเล่าปี่หรือไม่อย่างไรก็มาบอกกันด้วยกวนอูก็รับคำพี่สะใภ้ทั้งสองคนแล้วก็รีบนะครับแหมกระโจนแล้วครับขึ้นม้าเซ็กเถาเจ้าม้ากระต่ายแดงแล้วครับเดินทางแล้วครับไปยังค่ายของโจโฉนะครับที่บริเวณเมืองแปะแบเนี่ยนะครับเมื่อกวนอูไปถึงที่ค่ายที่เมืองแปะแบไปที่เรียบร้อยแล้วโจโฉก็ทำการ brief แล้วครับแล้วก็เล่าให้กวนอูฟังว่าขุนพลที่เป็นทัพหน้าของอ้วนเสี้ยวนั้น ชื่อว่างันเหลียงแล้วโจโฉก็พากวนอูแล้วครับขึ้นไปบนยอดเขาดินเพื่อไปดูนะฮะการจัดกองทัพการแปรรูปขบวนนะครับทัพของงันเหลียงที่มีความเกรียงไกรแล้วก็สง่างามยิ่งนักพลางนะครับโจโฉก็เลยชี้ไปบอกว่าบุคคลคนนั้นที่ยืนม้าอยู่อย่างสง่างามใส่เกราะสีทองคาดกระบี่อยู่นะฮะชื่อว่างันเหลียงเขาเป็นขุนพลเอกของอ้วนเสี้ยวคนที่ข้าเรียกตัวท่านกวนอูมาเพื่อไปจัดการยังไงเล่าแต่ท่านกวนอูอย่าประมาทเชียวนะเพราะว่างันเหลียงผู้นี้เป็นคนที่มีความสามารถในการรบทำการจัดการทรงเหียนกับงุยซกจนต้องตกม้าตายไป2คนแล้วซี่หลงเองเข้าไปประมือถึง20เพลงก็ไม่สามารถเอาชนะได้แถมยังเพลียงพล้ำต้องทำการถอยม้าออกมากวนอูแล้วครับแหมไม่ได้ยี่ละเลยแล้วครับแม้ว่าโจโฉนั้นจะพูดออกมาในลักษณะเช่นนั้นเนี่ยนะครับกวนอูบอกว่างันเหลียงอะเหรอสิ่งที่ข้าเห็นกับสองตาของข้าเจ้างันเหลียงเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าคนที่ติดป้ายประกาศบนหน้าผากของตัวเองว่าขายศีรษะจ้าขายศีรษะว่าแล้วอีกไม่นานแล้วครับกวนอูก็ทำการกระโดดกระโจนแล้วครับมาขึ้นม้าเซ็กเทาแล้วครับเจ้าม้ากระต่ายแดงช้าแล้วครับมาขี่ลงมาจากยอดเขาดินนะครับพุ่งเข้าไปนี่นะฮะพลางทำการเนี่ยนะครับฝ่าคลื่นมนุษย์นะครับซึ่งเป็นกองทัพของงันเหลียงเนี่ยนะฮะโดยที่ตัวของกวนอูนั้นได้ถือนะครับง้าวมังกรเขียวที่หนักอึ้งเลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็พุ่งฝ่าคลื่นมนุษย์แหวกม่านนะครับของทหารงานเหลียงนะครับจนไปกระทั่งใกล้ที่จะถึงตัวของงันเหลียงซึ่งใส่เกราะทองนะครับยืนม้าอย่างสง่างามอยู่นั้นงันเหลียงแล้วครับซึ่งอยู่ใต้ร่มธงนะครับเห็นกวนอูนะครับพุ่งม้ามาใกล้ตัวเองเนี่ยนะฮะก็หวังแล้วครับที่จะทำการถามไถ่ปราศัยตามธรรมเนียมของการรบการประมือแต่กวนอูแล้วครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ปราสงปราศัยไม่เจรจาในคราวนี้ทำการพุ่งม้ากระต่ายแดงนะครับพุ่งไปหางันเหลียงแล้วกวนอูแล้วครับก็โอ้โหถีบตัวเองกระโจนร่างของตัวเองนะครับพุ่งออกมาจากเจ้าม้ากระต่ายแดงเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้นะครับง้าวมังกรเขียวนะครับออกทำการฟาดโอ้โหง้าวแล้วครับไปที่กายาแล้วครับของงันเหลียงนะครับทำให้งันเหลียงนั้นจะต้องตกม้าตายเลยทีเดียวนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวเลยทีเดียวเรียกได้ว่าลาโลกไปยังชาติหน้าก่อนวันพรุ่งนี้เลยทีเดียวแล้วครับมาพลางแล้วครับก็กระโจนขึ้นม้ากระต่ายแดงอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการใช้กระบี่ของตัวเองนะครับทำการฟาดฟันแล้วครับกวาดไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งแหวกม่านนะครับทหารของงันเหลียงที่กำลังอึ้งเสียขวัญกำลังใจและกำลังช็อกกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะจนกระทั่งผ่านไปได้แล้วก็ขี่ม้านะครับไปหาโจโฉโจโฉชื่นชมโอ้โหเซอร์ไพรส์เป็นอย่างยิ่งแล้วครับกวนอูยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงไม่ได้ประมือแม้กระทั่งเพลงเดียวก็สามารถทำการปราบงันเหลียงจนต้องลาโลกไปยังชาติหน้าก่อนวันพรุ่งนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วครับแม่ทัพโจโฉแล้วครับแม่พอเห็นเช่นนั้นแล้วครับก็บอกทหารจังหวะนี้ดีบุกเข้าไปสั่งทหารบุกเข้าไปแล้วครับแล้วก็ทำการกวาดล้างแล้วครับจนกระทั่งกองทัพของงันเหลียงที่กำลังเสียกำลังใจแล้วก็ช็อกอย่างยิ่งแล้วครับที่แม่ทัพของตัวเองนั้นจะต้องลาโลกจากไปแล้วโจโฉก็ทำการบดขยี้นะครับแหมกองทัพของงันเหลียงจนต้องราบคาบแล้วก็ทำการยึดม้าและอาวุธมาได้เป็นจำนวนมากเลยล่ะครับแหมคุณผู้ชมครับแหมมาถึงจังหวะนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวแล้วครับแหม อย่างไรก็ตามผมต้องบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่า3ก๊กเอ็กซ์เพรสซีซั่น2กำลังจะถึง end of season นะครับใกล้จะหมดซีซั่น2แล้วเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับใกล้จะจบซีซั่นแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe อยากให้กด Subscribe ตอนนี้เลยเนี่ยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปจากรายการ3ก๊กเอ็กซ์เพรสและก็รายการอื่นจากช่อง YouTube Channel Migs Powintara อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับสำหรับในวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าใจเจียนครับขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ